ลึกพร้อมกันเลยครับ ต้องบอกว่าคลิปและภาพไวรัลนี้กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลเลยครับ เมื่อมีการแชร์ภาพของพี่ทหารไทยสังกัดหน่วยเฉพาะกิจลาดตระเวนอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน ท่ามกลางภูมิประเทศที่ยากลำบาก จู่ๆก็ไปเจอกับเจ้าตูบตัวน้อย สภาพอิดโรย เดินต่อไม่ไหว ซึ่งดูทรงแล้วหลายคนก็ฟันธงว่าน่าจะเป็นน้องหมาเขมรที่หลงข้ามแดนมาแน่นอน แต่แทนที่จะปล่อยทิ้งไว้ พี่ทหารของเราตัดสินใจแบกเจ้าตูบขึ้นหลัง แล้วพาเดินลัดเลาะไปพร้อมขบวนลาดตระเวนเฉยเลยครับ เรียกว่าความน่ารักของน้องทำเอาพี่ทหารมองข้ามเรื่องเชื้อชาติไปได้เลย แบกกลับมาเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี งานนี้ก็ได้แต่หวังลึกๆว่า โตมาแล้วน้องจะไม่เนรคุณเหมือนใครบางคนนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับ ภาพความอ่อนโยนอยู่ครับที่ทัชใจคนดูสุดๆ สะท้อนให้เห็นว่าภายใต้เครื่องแบบที่เข้มแข็ง ทหารไทยเราขี้สงสารขนาดไหน จนสื่อต่างชาติหลายเจ้าต้องเอาไปแชร์ต่อ และแน่นอนครับว่างานนี้คอมเมนต์จากทั่วโลกก็ไหลมาเทมาแบบถล่มทลาย เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นมุมมุงมิ้งของรั้วของชาติกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาส่องฝั่งชาวเน็ตนานาชาติกันบ้างครับ ว่าเขาคิดเห็นยังไง บอกเลยว่าอ่านแล้วยิ้มแก้มปริ เตรียมหมอนมาจิกกันได้เลย แต่ก่อนจะไปลุย ผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับอ๋อขอย้ำนิดหนึ่งว่าคำแปลในคลิปใช้โปรแกรมอัตโนมัติ อาจมีคลาดเคลื่อนบ้าง ฝากเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกจาก ของทหารไทยแบกหมา ที่กลายเป็นไวรัลระดับโลก หวังว่าเพื่อนๆจะประทับใจและภูมิใจในน้ำใจคนไทยนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากฝากอะไรถึงพี่ๆทหาร คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ขอแค่คุยกันด้วยถ้อยคำสุภาพส่งพลังบวกให้กันนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแซ่บคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ